กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับท่านพระอาจารย์
สาธุเจริญพร ไปจั่งใดเก็บตกเฮา
ครับ
เก็บตกแม่นบ่
FC คอมเมนต์มาหลายว่าให้มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายครับท่านพระอาจารย์
อืม อืม อ่า
เพราะว่ามันเป็นวันที่15แล้วว่าซั่น
15เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับวันที่15แล้วเด้พระอาจารย์
อ่า
FC เรียกร้องมาหลาย
อืม
จังว่าฟ้าวขึ้นมาแต่เช้าเลย
มาก็เอาซั่นตั่วก็สิไปเอาหยังหลายคันมาก็เอาซั่นตั่วก็จับคู่จับหยังให้ล่ะ
ครับ
อันนี้ติดชุดก่อนที่ว่าเป็นเลขซองเนาะ
ค่ะ
บ่ทันจับคู่ให้แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
บ่ได้จับคู่ให้แต่ว่าบัดนี้จับคู่ไว้ให้แล้ว
ค่ะ
จับคู่ไว้ให้แล้ว
เลขซองจับคู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
มาบัดนี้โค้งสุดท้ายวันที่15นี่ก็คือจับคู่ไว้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปเบิ่งกันทีละขั้นตอน ตัวนี้ผู้ใดสิซื้อก็ไปซื้อเอา หรือบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังแต่มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันที่เราลงไปในหั้นน่ะมันมีบนมีล่างแต่กี้ว่าให้บนล่างแม่นบ่ซอง
ค่ะ
ครับ
50,000จับคู่ยังไม่ได้เน้นให้บนล่างเนาะ
ครับยังบ่ได้จับครับมื้อนี้
บัดนี้ก็คือเน้นให้แล้วแต่ว่าคันเราว่าบน ก็พากันเอาไปประกบล่างพร้อม คันเราว่าล่างก็ซื้อบนนำ เลขก็หลายคู่อยู่ดอกแต่ว่าก็มีตัวเน้นในใจอยู่ เลขรู้จักว่ามีตัวเน้นอยู่ FC มินเราก็ค่อยไปพิจารณาเบิ่ง อ่ะ นั่นล่ะเอาตัวนั้นลงมาให้เพิ่นเบิ่งนี่ นี่เด้อพากันเบิ่ง โอ้ยมันละเป็นสีนี่มันละเหลียวบ่เห็นคักเว้ย อันสีชมพูไปไสสีชมพู
สีชมพู
อ่า
บ่ได้เอาล้นรถ
มันก็ติดกระเป๋ามาอยู่ดอกติดยามมาอยู่บ่ได้นี่มา เบิ่งให้มันจบเบิ่งให้มันเป็นโค้งเบิ่งให้มันเป็นสุดท้ายเบิ่งให้มันได้ถูก
ครับ
หวยรวยเบอร์ อันนี้คือซองแม่นบ่อันนี้เป็นซอง
ค่ะ
ซองเป็นซอง50,000นี่ มื้อนั้นบ่ทันได้จับคู่ให้ มันเห็นบ่นี่
เห็นจะจะเลยล่ะ
เด่น3ให้ก็สีเดียวกันเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ ชัดแล้วปูบัด
แต้มก่อน
ตัวแต้มนี่แม่นตัวเน้นแม่นบ่ครับท่านพระอาจารย์
บ่แม่นขาถิ่มเด้อตัวเน้น
อืมอืม
อย่าไปว่าตัวขาถิ่มเด้
อืมตัวเน้นตัวเน้นเพื่อความชัดเจน
เฮางามนำสีมัน วิ่งบนล่างก็อยู่นำกันนี่ล่ะ5กับ6แต่วิ่งสุดๆก็คือ วิ่งบนนี่ตัวเดียวก็คือ3
อืม
คือเห็นเขาเจ้าวิ่งเจ็ดหลายแท้สิเด้ ยังไปของเพิ่นซ้ำซะ
ห้ากับหกนี่อยู่ล่างเนาะพระอาจารย์ที่วิ่ง
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
โอ
5 กับ 6มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
้ ครับ
นี่ตัวเลขซ่องนี่มี901563แม่นบ่
ครับ
วันนี้จับคู่ให้แล้วเด้บัดนี้
ครับมือนี้คือพระอาจารย์ที่จับคู่ให้
คือเป็นโค้งสุดท้ายจับคู่แล้ว จับคู่ให้แล้วคือจับคู่นี่936แม่นบ่
ครับ
เออ936มันก็ตรงกูจะกับนี่แหละเลขก็สิบ่เปลี่ยนแปลงดอก
ครับ
ตรงกันอยู่ในนี่ล่ะนี่936มันก็ตรงกันกับอยู่เลขซ่อง936แล้วก็536แล้วก็536แม่นบ่
ครับ
เออ มันก็ตรงกันไปแล้วอยู่ในเลขซ่องเฮานะ36นี่คือ36นี่บน สำหรับผู้งบหน่อย
ครับ
36เม็ดเดียวแต่ตอนนั้นเราก็เอาไปลองเบิ่ง มันมี36 63แล้วก็ 35แต่ฟันไปให้ที่36ฟันไป 36ตัวเดียว
ครับ อ๋อ
เอาตัวนี้มาขีดกั้นไว้ได้ยังบนล่างบนไปตรงกลางนี่ กั้นไว้ได้นี่บนวิ่ง 3ปากกามา
ครับ บนวิ่งสาม
ขีดลัดบน
โอ้ยดอก อันนี้ล่างเด้อค่ะพี่น้องวิ่งสามบนค่ะ
วิ่ง3บน ข้างล่างให้วิ่ง5กับ6
อืมครับ
บาดนี้ก็เป็นหยังค่อยว่าวิ่ง5กับ6แต่ว่า คันว่าวิ่ง3เป็นหยัง6คืออยู่เทิงพี่5เป็นหยังคืออยู่เทิงๆนำ
อืม
5เป็นหยังไปอยู่ข้างล่าง6เป็นหยังไปอยู่ข้างล่างหลายเถี่ยจังซี่นะเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แต่ฟันขาดตัวเดียวคือ3บน
อืม
ค่ะ
เด้
ครับ
ฟันขาดไปคือ3บน
ครับเอาฟังท่านพระอาจารย์อธิบายได้
ค่ะ
FC เฮาสิบ่ได้สับสน เพิ่นสิคือว่าอยู่ล่างอยู่บนท่านพระอาจารย์อธิบายแบบว่าให้ว่าชัดเจนเลยมื้อนี้
เป็นทั้ง5บน5ล่าง5บน5ล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่างสำหรับ5กับ6
ครับ
แต่ฟันขาดไปแล้วนี่คือ3 3 6เม็ดเดียว บน
ครับ
เลขก็มีเท่านี้นี่เลขมี3คู่36 63 35เห็นบ่
ครับเป็นตัวรองมันบ่ครับนี่
คือเขากลับเอาอยู่ในนี้ซื่อนี่กลับเอาภายในเลข3ตัว
อ๋อครับครับครับ
ข้างล่างนี่ฟัน86เม็ดเดียวข้างล่างมีอยู่1 2 3 4 5คู่กันหลุด
ครับ
แต่ว่าตัวมากก็คือ86
อืมตัวเน้นตัว ครับ
ตัวเน้นคือ86 นี่เด้
ครับ
ตัวเน้นไปคือ86
ครับครับ
เอาไปใช้
ก็คือว่าบนนั้นเน้นแค่36เม็ดเดียวล่างเน้น86เม็ดเดียวนะคะ
แมน
ที่เหลือเป็นตัวรองเด้อค่ะ
อืม
ที่เหลือเป็นตัวรอง เราก็ซื้อตัวรองไว้นำ
ค่ะแล้วฟันดีบ่คะพระอาจารย์
ฝันดีอยู่
ค่ะ
เลขความฝันถ้ามันความฝันไปหาหลวงปู่สวงมื้อวันที่เท่าไหร่มื้อนั้นนะ
มื้อวันที่
ไปหาหลวงปู่มา
หลังเลขออกแล้ว
หลังเลขออกเนาะ
ครับ
ไปหาหลวงปู่สวงมา คืนแรกไปพูดมาฝันหลวงปู่ให้นี่536ความฝันเด้
ค่ะ
หลวงปู่ให้536ในความฝัน นะ เพิ่นให้536
อืม
แต่ว่าจิตในจิตเจ้าของบัดบ่มัก536มักแต่36ตัวเดียวบัดนี้ก็เลยมัก9เพอมันติดอยู่ในพี่
ค่ะ
อยู่ในกับเลขซอง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า36นี่มันตรงกันแล้วกับเลขซอง
ค่ะ
36มันตรงกับเลขซองแล้ว3663นี่มันตรงกันแล้วครับ3553มันตรงกันกับเลขซอง
ครับ
ก็เลยมักเก้าเพราะว่าเดินเดินเดินอยู่ที่มัน8กับ9มาตัวนะ
ค่ะ
ก็เลยจับใส่ ตัวนี่แหละตัวที่นิมิตว่าปู่ว่า536มันเพิ่นว่าให้36บัดนี้มื้อมาฝันอีกนิมิตหันเพิ่นว่าให้68ล่างเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าให้68ล่างเอ้ย86ล่าง86ล่างเน้น8เพิ่นวงกลมให้พร้อมเด้
อืม
เพิ่นวงกลมให้พร้อม86ล่าง เด่น8เราวงกลมพร้อมเฮ้ยนี่เป็น80บ่จะได้คือจังได๋จะได้คือ แต่ว่าเพิ่นวงกลม8นี่เขียน8แล้วแต่เพิ่นวงกลมให้เด่น8เพิ่นว่าจังซี่นะ
ค่ะ
อันนั้นคือความตามนิมิต ตามนิมิต
ครับ
แต่ ช่วงนี้คิดว่าสิแล่นบน
ค่ะ
เพราะว่าเก้าเขาก็มาอยู่แม่นบ่ที่แรกให้วิ่งเก้าบนแม่นบ่
ค่ะ
ตามที่มาหลักไหนบ่รู้จักเนาะ9กับ0บน แต่ตัวฟันขาดนี่คือ3
อืมค่ะ
ตัวฟันขาดคือ3ยังคอยฟันขาดคือ3เพราะคันเป็นเลขคำนวณเลขคำนวณสถิติมันลงมาไล่ลงมามันเด่น3ตัวเดียว
อืม
งวดก่อนเด่นเก้า
อืม
มันออก09งวดก่อน
ครับ
งวดพุ่น งวดก่อนพุ่นมันได้0มันก็ออกมา
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันตรงกันตรงกับเลขคำนวณ ได้3ตัวเดียว
ค่ะ
คือสิไปส้นสำนักอื่นก็บ่ว่าเพิ่นคือเพิ่นบ่มักนำก็บ่ว่าเพิ่น
ค่ะเป็นเพียงแนวทาง
เพิ่นสิ คือเพิ่นสิเอาปล่อยนำก็บ่ว่าเพิ่น
ครับ แนวทางของ
เป็นแค่แนวทาง
แต่สายและแต่สายสำนักไปมันเนาะพระอาจารย์เนาะ
น่ะ
เอาชัดเจนเนาะครับ FC เฮามื้อนี้ท่านพระอาจารย์ก็
น่ะ
ถือว่าอธิบายแนวทางตัวเลขอย่างชัดเจนครับมื้อนี้ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วพระอาจารย์ว่า เพราะว่ามันเป็นวันที่15แล้วเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออวันที่15แล้ว
ครับ
ว่าเลขตัวนี้ส่งลงกลุ่มไลน์ไปเลยอาจารย์ส่งลงไปในกลุ่มไลน์แล้ว นี่ล่ะเอาจุดนั่นแหละส่งลงกลุ่มไลน์
ค่ะ
ส่งไปหลายมือแล้วมื้อเช้าก็ย้ำลงไปอีกมื้อเช้า
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC เฮาครับ เพื่อไป จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับ FC เฮา
บนนะคะ ชุด3ตัวนะคะก็คือ936 536แต่พระอาจารย์เน้นไปที่936แล้วก็ชุด2ตัวนะคะ มี36 63กับ35นะคะ พระอาจารย์ฟันเน้นไปที่36เลขวิ่งนะคะ ฟัน3เม็ดเดียวบนนะคะ ล่างนะคะ ก็มี86 96 97 95 85แต่พระอาจารย์ฟันเน้นให้ก็คือ86เม็ดเดียวนะคะสำหรับเลขล่าง แล้วก็วิ่ง5กับ6นะคะ ล่างนะคะเนาะ ด้านล่างเป็นเบอร์โทรของพระอาจารย์เด้อค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ ก่อน
โอเคเอา
ครับโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ครับ เน้นๆเลยครับ36ครับเน้นบน36ล่าง8 6 9 6 9 5ครับ936ครับ
ครับได้รถเสร็จแล้วก็มาขี่ซาเล้งนี่มา
คนที่ติดตามครับของสายเขมรพารวยและตรงเตียงพารวยขอบคุณครับสวัสดีครับ